พวกเราที่เป็นชาวพุทธ ย่อมถือเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เมื่อมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะแล้วเนี่ย ก็ควรจะ มีสัมมาทิฏฐินะ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง นะและความเห็นที่ถูกต้อง ประการแรกก็คือความเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่นะ อันนี้ก็อย่างที่เราได้สาธยาย บทพิเศษบางบทนะที่ กล่าวว่าเนี่ยผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ข้อแรกนะที่ ตอนต้องรู้จักนะก็คือ ทุกขสัจนะความทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเช้าเนี่ยเวลาเรา มาสวดมนต์ทำวัดเนี่ย หลังจากที่เราสรรเสริญบูชา หรือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าแล้วเนี่ย ลำดับต่อมาคือการสาธยายเกี่ยวกับเรื่องทุกข์นะ ทุกเช้าเราก็จะสาธยายเป็นลำดับแบบนี้แหละ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจึง ค่อยมา ทำความรู้จัก หรือเรียนรู้เรื่องทุกข์ ซึ่งมีสิบสองอาการนะตั้งแต่ การเกิดก็เป็นทุกข์ จนกระทั่งมาถึงที่ว่าเนี่ย ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ทุกข์นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะ ในเมื่อเรา ต้องการที่จะ ดับทุกข์หรือว่า ยกจิตให้เหนือทุกข์ หรือว่า จะหนีให้ห่างไกลจากทุกข์เนี่ย เราก็ต้องรู้จัก ทุกข์ให้ดีซะก่อน ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ให้ดี ไอ้การพยายามหนีทุกข์ของเรา ก็อาจจะกลายเป็นการวิ่งเข้าหาทุกข์ก็ได้ หรือว่าเป็นการเพิ่ม ความทุกข์ให้มากขึ้น อย่าว่าแต่ทุกข์เลยนะเวลา ทำศึกสงครามเนี่ย ผู้รู้ก็อย่างเช่นซุนวูก็ยังบอกไว้เลยนะว่า ก็ต้อง รู้จักศัตรูให้ดีนะ รู้เรารู้เขานะร้อยศึกก็บ่พ่าย อันนี้มันเป็นสัจธรรมเลย อะไรที่เป็นตัวปัญหา เราก็ต้องรู้จักปัญหานั้นให้ดีให้ถ่องแท้ ก่อนที่จะทำอะไรกับปัญหานั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย กิจในอริยสัจเนี่ย โดยเฉพาะ อริยสัจข้อแรกเนี่ย ก็คือการรู้ทุกข์นะ พวกเราคงทราบดีอยู่แล้วว่าเนี่ยในอริยสัจสี่เนี่ย นอกจากจะรู้ว่า อริยสัจแต่ละข้อคืออะไรแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ว่า กิจหรือสิ่งที่ควรทำกับอริยสัจแต่ละข้อนี่คืออะไร อริยสัจข้อแรกเนี่ยทุกข์เนี่ยทุกข์คือสิ่งที่ต้องรู้ บางทีท่านก็แปลว่ากำหนดรู้ แต่ว่ากำหนดรู้นี่ บางคนก็ไปเข้าใจว่าหมายถึงการไปเพ่งไปจ้องที่จริงมันหมายถึงการทำความเข้าใจการรู้จัก เพราะท่านใช้ว่าปริญญานะปริญญาคือความ รู้ทั่วถึงรู้จักรู้ดี ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องละนะสิ่งที่ต้องละคือสมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ส่วน สิ่งที่เรียกว่าทุกข์เนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือรู้นะรู้จักมันให้ดี นะพูดย่อๆคือว่ารู้ทุกข์นะ รู้จักทุกข์เนี่ยมัน มีความหมายหลายระดับนะ ระดับแรกเนี่ย ก็คือรู้ว่า หรือสามารถแจกแจงได้ว่าทุกข์มีอะไรบ้างหรือได้แก่อะไรบ้าง อันนี้ก็เราก็สาธยายแจกแจงกันทุกเช้า หลายคนที่เรียน ศีลธรรมมา เรียนปริยัติธรรมมานี่ก็สามารถจะ จำแนก แจกแจงได้ นะเกิด แก่ตาย นะความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจประสบกับสิ่งที่ไม่รักที่พอใจปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ หลายคนท่องได้นะ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะ เวลาทุกข์มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย โดยเฉพาะทุกข์ใจเนี่ย ก็ต้องรู้ด้วย นะคนจำนวนมากเนี่ย เวลาทุกข์เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วไม่รู้นะ ไม่รู้ เคยถาม โยม นักปฏิบัติธรรมที่มานั่งภาวนาอยู่บนศาลา รวมทั้งมานั่งฟังธรรมเป็น ชั่วโมงชั่วโมง ตลอดทั้งวัน ถามเขาว่าเนี่ยทุกข์ไหม นั่งนานๆเนี่ยบอกทุกข์ ถามเขาว่าทุกข์ที่ไหน ไม่บอก ทุกข์ที่ขานะบางคนก็บอกว่าทุกข์ที่หลังปวดเมื่อย ถามต่อไปว่า แล้วมีทุกข์อื่นอีกไหม ทุกข์เท่านั้นเหรอนะที่กายที่ขาที่หลัง ส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันก็ ก็มีแค่นั้นแหละ ก็เลยถามจี้ไปว่าแล้วใจไม่ทุกข์เหรอ นะ หลายคนก็งงนะ แต่ว่าพอมาดูจริงๆมาสังเกตจริงๆก็เพราะว่าเออเราก็ทุกข์ใจนะ พอระหว่างที่นั่งนานๆเนี่ยใจมันก็บ่น นะพอกายมันปวดมันเมื่อยก็บ่นนะ บ่นอยู่ในใจ นะ มีความรู้สึกหงุดหงิด นะโวยวายตีโพยตีพายอยู่ข้างในใจ นะเกิดโทสะขึ้นมาน้อยๆเพราะว่าอยากจะ ให้เลิกนะบรรยายสักที นะอยากจะให้หยุดพักสักทีนะจะได้ออกไปยืดเส้นยืดสาย หรือไม่ก็ออกไปอุจจาระปัสสาวะ ใจมันทุกข์ใจมันบ่นใจมันโวยวายเนี่ยแต่หลายคนไม่เห็น ไปเห็นไปรู้แต่เฉพาะทุกข์กายคือความปวดความเมื่อยที่แขนที่ขาที่หลัง แต่ความทุกข์ใจไม่เห็นโทสะ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นที่ใจแล้วยังไม่เห็นเนี่ย อันนี้เราไม่รู้ทุกข์นะถึงแม้ว่า จะสามารถแจกแจง ทุกข์ได้ครบสิบสองอาการ อันนั้นมันเป็นความจำ แต่พอทุกข์เกิดขึ้นกับตัวกับตัวเองจริงๆนี่ มองไม่เห็นไม่รู้ อันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้ทุกข์นะ แล้วก็เป็นกันเยอะด้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเคย อาสามาเป็น เขาเชิญมาเป็นอาสาสมัคร มาทดสอบ นะเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานของสมอง เวลาเห็นภาพที่น่ากลัว ผู้ทดลองก็ให้ดูภาพนะเป็นภาพนิ่งมั่งภาพคลิปวิดีโอบ้างเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่น่ากลัวอุบัติเหตุ หรือว่า คนตาย เพราะภัยธรรมชาติ แล้วเขาก็จะดูการทำงานของสมอง แล้วก็ ตรวจวัดการเต้นของหัวใจความดันด้วย เพื่อให้แน่ใจว่า คนไข้จะ ไม่มีอาการที่รุนแรงนะเวลาเจอภาพบางภาพ พอผู้หญิงคนนี้นะพอดู ภาพเหล่านี้มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ย หัวใจก็เต้นเร็ว ความดันนี่ก็ขึ้นสูงปรี๊ดเลย แสดงว่ากลัวมาก นะผู้ทดลองก็เลยให้หยุด ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับงงสงสัยว่าหยุดทำไม ฉันโอเคฉันปกติดี แต่ที่จริงแล้วเนี่ยร่างกายของเธอมันฟ้องว่าเธอกลัวนะ หัวใจก็ดีความดันก็ดีที่มันฟ้องว่า กลัว นะ มีอาการตระหนก แต่เธอไม่รู้ตัวนะ ยังคิดว่าฉันโอเคฉันสบายดี เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะคืออย่าว่าแต่ความกลัวเลยความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เฝ้าดูหรือสังเกตจิตใจของตัวเองเท่าไหร่ เรียกว่าชอบส่งจิตออกนอก รู้สึกอย่างไรอย่าว่าแต่ความกลัวความโกรธที่มันชัดเจนเลยความเบื่อ นะความเหงา บางทีก็ไม่รู้นะ และไม่ใช่เฉพาะความ ทุกข์ทางใจนะความทุกข์กาย บางทีก็แยกแยะไม่ออกนะ แยกแยะไม่ออกระหว่างความหิวกับความเพลีย เพราะอดนอนเนี่ยอย่างมีแพทย์ฝึกหัดเนี่ย ที่เขาเรียกว่า resident เนี่ย พวกนี้ต้องทำงานหนักมากนะดูแลคนไข้ บางทีทั้งคืนเลย ไม่ได้นอนติดต่อกันหลายวันหลายคืน หลายรายเนี่ยนะ พอ ดูแลคนไข้เสร็จกลางดึกนะอาจจะสักตีสองตีสาม หลังจากที่ไม่ได้นอนมา สองสามคืน พอเสร็จธุระเนี่ย สิ่งแรกที่ทำก็คือ ไม่ได้กลับไปนอนนะ แต่ไปหาของกิน ไปโรงอาหารถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลมีโรงอาหารหรือไม่ก็ไปร้านสะดวกซื้อ ไปหาของกิน เพราะเขาคิดว่า ร่างกายที่กำลังทุกข์ตอนนี้มันทุกข์เพราะหิว ไม่ใช่ทุกข์เพราะอดหลับอดนอน อันนี้ขนาดทุกข์กายนะ ยังแยกแยะไม่ออกเลยว่าเออ มันทุกข์เพราะ หิวหรือว่าทุกข์เพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่ อันนี้เรียกว่าไม่รู้ทุกข์นะ ก็เพราะว่าไม่รู้จักสังเกตนะ ดูใจของตัว ไม่สังเกตหรือแยกแยะนะ ความทุกข์ทางกายที่เกิดกับตัว รู้ทุกประการต่อมานะ ก็คือรู้ว่า ไอ้ทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันเป็นทุกข์ที่เกิดกับรูปกับนาม นะหรือเกิดกับกายกับใจ ไม่ได้เกิดกับเรา นะ พูดง่ายคือว่าไม่ใช่เราทุกข์นะแต่ว่ารูปกับนามต่างหากที่มันทุกข์ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้อง เรียกว่า ใช้สตินะในการพิจารณาให้มาก เพราะคนเราเนี่ย นะเวลาปวดเวลาเมื่อย นะ แทนที่จะมองว่าหรือตระหนักว่ามันเป็นกายที่ทุกข์ ก็กลับไปคิดว่ากูทุกข์กูทุกข์ เวลาความโกรธมันเผาลนจิตใจ แทนที่จะเห็นว่า เออใจมันทุกข์นะ กลับไปคิดว่ากูทุกข์กูทุกข์นะ อันนี้ก็ไม่รู้ทุกข์นะ คือไม่ได้เห็นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ได้เห็นว่าจริงๆมันไม่มีเราที่เป็นผู้ทุกข์นะ มันมีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายกับใจ งั้นถ้าไม่เห็นตรงนี้เนี่ย เวลากายทุกข์เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่กายทุกข์อย่างเดียวนะใจก็จะทุกข์นะเพราะมันมีความรู้สึกว่ากูทุกข์กูทุกข์นะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ยหลวงปู่บุตรตาท่านไปผ่าเอานิ่วออก เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะกลับวัดละ ลูกศิษย์ลูกหาก็รวมทั้งหมอหมอพยาบาลก็ ประหลาดใจนะถามว่าหลวงปู่ไม่เจ็บเหรอ คนอื่นที่เขาผ่าน้อยกว่าหลวงปู่ยังบอกว่าเจ็บเลย หลวงปู่ทำไงไม่เจ็บ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า ร่างกายฉันก็เหมือนคนทั่วไปแหละ ทำไมจะไม่เจ็บ นะแต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ได้เจ็บไปกับร่างกายด้วย คือในความ รับรู้ของหลวงปู่เนี่ยมันไม่มีคำว่าฉันเจ็บหรือกูเจ็บนะมันมีแต่คำว่ากายเจ็บหรือกายปวด เมื่อเห็นว่ากายเท่านั้นที่ปวดนะ มันไม่ใช่มีกูเป็นผู้ปวดเนี่ย ใจมันก็เลยไม่ทุกข์ไปด้วย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่สามารถจะเห็นทุกข์ในระดับนี้ได้ เอออะไรก็ กูเจ็บกูปวดนะ ทั้งทั้งที่ไอ้สิ่งที่ปวดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับกูนะมันเกิดขึ้นกับกายนะเกิดขึ้นกับรูป เวลาเครียดนะ ก็ ไปสำคัญมั่นหมายว่าฉันเครียดกูเครียด นะหรือว่ากูทุกข์ ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่กูเครียดนะ แต่มันเป็นใจต่างหากที่เครียดหรือว่าความเครียดมันเกิดขึ้นกับใจ โกรธก็เหมือนกันนะ กูโกรธกูโกรธนะกูเศร้า ถ้ายังคิดแบบนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่ายังไม่รู้ทุกข์นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ตัวที่ทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่กู มันไม่ใช่เราทุกข์แต่ว่า มันเป็นใจที่ทุกข์หรือว่า มันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ เพราะว่าความเครียดก็ดีความโกรธก็ดีมันไม่ใช่เรานะ แต่เพราะว่าไม่มีสตินะ ก็จึงไปยึดว่า ความเครียดความโกรธเนี่ยเป็นเราเป็นของเรา ความปวดกายก็เหมือนกันนะ พอไม่เห็น ด้วยสติเนี่ย แทนที่จะเห็นว่าเออมันเป็นกายที่ปวดแขนที่ปวด หรือความปวดเกิดกับแขน ก็ไปเหมารวมว่ากูปวดกูปวด อย่างนี้เรียกก็เรียกว่าไม่รู้ทุกข์นะ ไม่รู้ทุกข์เพราะว่า ไปปรุงตัวกูขึ้นมา ไปเกิดภาพลวงขึ้นมา ไม่ได้เห็นความจริง อย่างที่มันเป็น และถ้ารู้ทุกข์เนี่ยลึกซึ้งเนี่ย ลำดับต่อมาคือการรู้ว่า ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะกับขันธ์ห้า ในขณะที่มีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย นะมันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่ใช่เราทุกข์ แต่มันเป็นขันธ์ห้าที่ทุกข์ หรือว่ามันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับขันธ์ห้า ตรงนี้เป็นการรู้ทุกข์ที่ละเอียดเข้าไปอีกนะ และถ้า พิจารณาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่า ไอ้ขันธ์ห้านี่เป็นตัวทุกข์ล้วนๆเลย ขันธ์ห้าที่เป็นตัวทุกข์อันนี้ยากหน่อยนะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย เราก็ไปเห็นเพียงแค่ว่าเออ กายกับใจมันทุกข์นะไม่ใช่เราทุกข์หรือว่าขันธ์ห้ามันทุกข์ นะไม่ใช่เราทุกข์ อันนี้ถ้าเรามีสติดูมันก็จะเห็น แต่ว่า ถ้าเห็นต่อไปเนี่ยจนเกิดปัญญาก็จะพบว่า ไอ้ขันธ์ห้านี่แหละคือตัวทุกข์นะ อันนี้มันก็ มาสรุปนะมาตรงกับที่เราได้สาธยายสรุป เวลาพูดถึงทุกข์เนี่ยคือว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะ เป็นตัวทุกข์ในที่นี้หมายความว่ามันเต็มไปด้วย ความขัดแย้งนะแฝงอยู่ในตัว เป็นสภาวะเต็มไปด้วยสภาวะที่ถูกบีบคั้นนะ ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่เขาเรียกว่าถูกบีบคั้นด้วยความเกิดและความดับนะของสิ่งต่างๆก็คือสภาวะที่ ทนได้ยากนะ อย่างที่เราได้พิจารณาสังขารเมื่อสักครู่เนี่ย สภาวะที่ทนได้ยากภาวะที่มันรอแต่ที่จะเสื่อมสลายไป การทำความเข้าใจตรงเนี้ยนะ มันสำคัญมากเลยนะ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ไอ้ทุกข์สิบเอ็ดอาการที่เราสาธยายมาเนี่ย ท่านก็สรุปง่ายๆว่ามันเป็นทุกข์นะ ของขันธ์ห้าที่มีอุปาทาน ขันธ์ห้าที่ไม่มีอุปาทานนี่ มันก็จะไม่รู้จักความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจนะความคับแค้นใจนะ มีความพลัดพรากอะไรก็ไม่ทุกข์ ประสบอะไรนะก็ไม่ทุกข์ ถ้าหากว่าขันธ์ห้านั้นเนี่ยมันไม่มีอุปาทาน หรือว่า ไม่มี ความยึดติดถือมั่น อันนี้เป็นเรื่องที่ยากเข้าไปหน่อยนะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรทำความเข้าใจ เพราะถ้าเราเห็นว่าไอ้ ไอ้ทุกข์ทั้งสิบเอ็ดอาการเนี่ย มันคือทุกข์ของขันธ์ห้า ที่มีอุปทานหรือพูดง่ายคือว่าเป็นทุกข์ของชีวิตที่มีความยึดติดถือมั่น เพราะขันธ์ห้านี่บางทีเราก็เรียกรวมๆว่าชีวิตนะ และชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรนอกไปจากขันธ์ห้า เมื่อเรารู้ว่าความทุกข์เหล่านี้มัน เป็นทุกข์ของชีวิตที่มีความยึดติดถือมั่น ถ้าไม่อยากให้ ชีวิตมีความทุกข์แบบนี้เนี่ยก็ต้องละความยึดติดถือมั่น จริงอยู่นะ ไอ้รูปเนี่ยมันก็ต้องแก่นะ แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้อง เสื่อมสลายไปเรียกว่าตาย แต่ว่า มันก็จะเป็นแค่เสื่อมความเสื่อมสลายของรูปแต่ว่าใจไม่ได้ทุกข์อะไร กายแก่กายแก่แต่ว่าใจไม่ทุกข์ นะกายป่วยแต่ใจไม่ทุกข์ หรือแม้กระทั่งความตายนี่ก็ไม่ทุกข์นะเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ความตายมันก็เป็นแค่การ สลาย นะคืนสู่ธรรมชาติหรือการเป็นการแปรเปลี่ยนสภาพไป ความตายมันก็เป็นแค่สมมุติที่เราใช้เรียกความเปลี่ยนแปลง แต่มันไม่มีอะไรที่ดับอย่างแท้จริงนะมันก็เป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ เหมือนกับดักแด้ที่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นผีเสื้อ หรือเหมือนกับน้ำแข็งที่มันเปลี่ยนสภาพกลายเป็น ของเหลวนะเป็นน้ำธรรมดา เราไม่เรียกว่าน้ำแข็ง ที่หายไปว่าตายนะน้ำแข็งมันหายไป จากแก้วเราก็ไม่เรียกว่ามันตาย เพราะมันคือแค่การเปลี่ยนสภาพ นะน้ำที่ ระเหยหายไปนะจากแก้ว เราก็ไม่เรียกว่าน้ำมันตายนะมันก็แค่การเปลี่ยนสภาพกลายเป็นไอ งั้นพอพอรู้อย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ใจทุกข์ได้ นี่ถ้าเราเห็นนะว่า ขันธ์ห้าเนี่ยนะมันเป็นตัวทุกข์เนี่ย มันเต็มไปด้วยความกดดันบีบคั้น เราก็จะเกี่ยวข้องกับมันอย่างถูกต้อง สิ่งที่เราเห็นว่ามันคงรูปคงตัวเนี่ยที่จริงมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งข้างในนะ อย่างร่างกายของเราเนี่ย ทั้งที่เราสุขภาพดีเนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ยโอ้อวัยวะต่างๆเนี่ยมัน มีความบีบคั้นมีความขัดแย้งมีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ในร่างกายเราในตัวเราเนี่ยมันมีเลือด มันมี เซลล์เม็ดเลือดนะมันมีไม่ใช่เซลล์เม็ดเลือดเซลล์ทุกชนิดในร่างกายเราเนี่ยตาย วันหนึ่งนี่ แสนล้านเซลล์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เลือดนะหรือว่าเซลล์ตับเซลล์ผิวหนัง ตายวันละ เป็นแสนล้านเซลล์ อันนี้เรียกความดับแต่ว่าก็มีการเกิด มีเซลล์ใหม่เกิดขึ้น ถ้าเซลล์ใหม่เกิดขึ้น นะพอๆกับเซลล์ที่ดับไป เราก็เรียกว่าสุขภาพดี แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ใหม่มันเกิดขึ้นน้อยลงมีแต่เซลล์ มีแต่ส่วนเซลล์ที่ตายนี่มีมากกว่าเซลล์ที่เกิดใหม่อันนี้ก็เรียกว่าความเจ็บป่วยเริ่มปรากฏแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าทุกข์นะ เราเรียกทุกข์ชนิดนี้ว่าความเจ็บป่วยนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับ ร่างกายเราเท่านั้นมันเกิดขึ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าองค์ประกอบหรือ ส่วนประกอบ ที่ ทำให้มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ต้อง เสื่อมแล้วก็ดับไป ทุกสิ่งเนี่ยมันก็มีแต่มีความขัดแย้งอยู่ในตัว สิ่งสำคัญคือว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรถ้าเราไปยึดติดถือมั่นในสิ่งนั้น พอมันเสื่อมไปพอมันสลายไปเราก็ทุกข์ ทุกข์ในที่นี้คือทุกข์ใจ มันเปรียบเหมือนกับว่า ของร้อนเนี่ย เช่นถ่านแดงๆเนี่ยถ้าเราไม่ไปแตะไม่ไปจับมันเราก็ไม่เจ็บ หรือว่าแก้วที่มันแหลม หรือมีคม ถ้าเราไม่ถูกมัน ก็ไม่ปวด ของแหลม ถ้าเราไม่ไปเดินเตะมัน เราก็ไม่เจ็บ ไอ้ขันธ์ห้าเป็นอย่างนั้นแหละ ก็คือว่ามันเป็นของร้อน เป็นของแหลม เป็นของมีคม อันนี้คืออุปมา ว่ามันเป็นตัวทุกข์ งั้นถ้าเราไม่ ถ้าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างถูกต้องก็คือว่าไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน มันทุกข์ก็ทุกข์ไปนะ แต่ว่าใจเราไม่ทุกข์นะ ก็คือไม่มีทุกขเวทนา แต่เป็นเพราะเราเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกต้องนะ ไปจับถ่านก้อนแดงๆ ไปเตะ หนาม หรือว่า ไปกำ เศษแก้วจนบาดมือเนี่ย เราก็ทุกข์นะ ทุกข์นี่คือใจทุกข์นะ งั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ทุกข์จริงๆเนี่ยนะ รู้จนกระทั่งเห็นว่าโอ้ย ไอ้ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นะ ที่ไม่น่าไปยึดมั่นถือมั่น และใจก็ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน ถึงเวลามันเสื่อมสลายไปนะ ใจก็ยังเป็นปกติอยู่ได้ หรือมองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นของ เป็นเหมือนของหนัก มันจะหนักแค่ไหน ถ้าเราไม่ไปแบกมัน เราก็ไม่ทุกข์ มันก็มีของมันอย่างนั้น เมื่อเราเห็นว่านะขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะ หรือว่าเต็มไปด้วยความขัดแย้งบีบคั้นอยู่ภายใน เราก็เกี่ยวข้องกับมัน อย่างถูกต้อง รู้จักใช้รู้จักวาง พอมันเสื่อมสลายไปนะใจก็ไม่ทุกข์ และที่จริงเนี่ยถ้ารู้ทุกข์ประการสุดท้ายคือเห็นเลยนะว่า มันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงก็มีแค่ขันธ์ห้า ที่เรารู้จักเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าเนี่ยสิ่งทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นแค่ขันธ์ห้าและมันก็เป็นตัวทุกข์ เราก็จะพบว่าทุกอย่างเนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้น อย่างที่ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรที่ดับไป ก็ทุกข์ในที่นี้หมายถึงสภาวะที่ไม่คงตัวไม่คงที่นะ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้า ถ้ารู้ทุกข์ขนาดนี้นะก็จะรู้ว่า ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลยจิตมันจะวาง อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านใช้คำว่าเนี่ยเมื่อรู้ทุกข์ แล้วก็พ้นทุกข์นะ รู้ทุกข์ในที่นี้คือรู้กระทั่งไปเห็นรู้จนกระทั่งว่าเนี่ย ทุกอย่างมันทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรม มันก็ไม่หนีไปจากขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รูปธรรมนามธรรมเหล่านี้ก็ไม่สามารถหรือไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลย เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นใจก็เป็นอิสระ นะ ก็เรียกพ้นทุกข์ งั้นคำว่ารู้ทุกข์เนี่ยมัน มันมีความหมายนะที่ ลึกซึ้งมากนะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าจำแนกแจกแจงได้ว่าทุกข์เนี่ยได้แก่อะไรบ้าง อันนั้นมันเป็นแค่ความจำนะ เราจะรู้ทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ยก็ต้อง มีสตินะหันมาหมั่นมาดูกายดูใจ รู้ทันนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายและใจ นะจนกระทั่งไม่ไปยึดมั่นสำคัญหมายหรือไม่ปรุงตัวกูขึ้นมาเป็นผู้ทุกข์ แล้วก็มีปัญญาต่อไปก็มีปัญญาจนถึงขั้นเห็นว่า ไอ้ขันธ์ทั้งห้าที่เป็นตัวทุกข์ทั้งนั้นเลย ที่ไม่อาจยึดมั่นถือมั่นอะไรได้ ถ้ารู้ทุกข์แบบนี้แล้วนะมันก็จะ จิตมันก็จะปล่อยก็จะวางก็จะเป็นอิสระ นะที่เรียกว่าพ้นทุกข์พ้นทุกข์นี่คือไม่ใช่ว่า ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะแก่เจ็บป่วยยังเกิดขึ้นอยู่นะแต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้ว เพราะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจคำว่ารู้ทุกข์ให้ดีนะรวมทั้งทำความเข้าใจ สิ่งที่เราสาธยายทุกวัน โดยเพราะ ข้อความที่ว่าเนี่ยว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ถึงแม้ว่ามันจะยังเข้าใจยากแต่ถ้าเราพิจารณาไปด้วยสติด้วยปัญญามันก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆเอาละชาตินี้พูดกันเท่านี้กราบพระ